ตอนสลับเปลี่ยนคุณแม่
ทำไมถึงได้เป็นเด็กดื้อแบบนี้นะโนบิตะ เด็กดื้อแบบนี้ไม่ใช่ลูกของแม่นะ อยากจะไปไหนก็ไปให้พ้นเลยนะ เบื่อจริงๆเลย
โอ้โหโดนหนักแฮะ เออร้องกระซิกกระซิกอย่าคิดมากเลยนะคุณแม่ไม่ได้ไล่นะจริงๆหรอก
แต่ว่าแม่ไม่เคยออกปากไล่ฉันแบบนี้เลยอะนะ
อื มก็จริงนะฉันก็เพิ่งเคยเห็นแม่โกรธมากขนาดนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน
แม่ไม่เคยเข้าใจหนูเลยสักนิดเดียวอะ
จริงด้วยนะ ไม่เข้าใจอะไรเลยสักนิดหนึ่งบ้าที่สุดนะ
เออ เอ้ยฮะ งั้น
อะ
เออ
ฮะ
อะ
พวกเธอก็โดนคุณแม่ดุมาเหมือนกันเหรอ
แม่น่ะไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ
ของฉันน่ะยิ่งกว่าพวกเธออีก แม่น่ะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ คงไม่มีแม่คนไหนที่ใจร้ายไปกว่าแม่ของฉันอีกแล้วอะ <laughs> ฉันโชคร้าย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ฉันยิ่งกว่ายิ่งกว่าแน่
ใครบอกแล้วแม่ของฉัน
เออเออ
แม่
ต่างหาก
โอ้โห
ฉันน่ะ
เล่า
ว่าแม่
ๆฉันต่าง
แม่ฉันต่าง
กันใหญ่
หากเล่า
หากเราแม่ฉันแม่
ว่าแม่กันใหญ่เลย
แม่
เอา
ฉันจริงๆ
ฉัน
นะเอานะเอานะพวกนายอย่าทะเลาะกันเลยนะเอางี้ไหมล่ะพวกนายลองสลับคุณแม่กันดูสักพักหนึ่งเป็นไง
นะแม่ฉันน่ะ ฮะ
อ๋อ
เอ๊ะ
อืม ก่อนอื่นนะก็เอารูปถ่ายของพวกเธอมาเรียงกัน
เออ
อืม
อ่ะแล้วก็เอารูปคุณแม่ของพวกเธอมาสลับกันแบบนี้อ่ะเออนะ
อืม
เหรอ
อ่ะเอานะนี่นะลองดูนะ
เออ
อืม
นี่แบบนี้วางสลับกันไป
อ๋อ
อ่านี่คุณแม่คนนี้มาตรงนี้
เอางี้เลยเหรอ
จับคู่ใหม่เห
อ๋อ
อ่าคุณแม่คนนี้มาอยู่ตรงนี้เลย
รอ อ๋อ
อ่าเปลี่ยนกันไปมาโนบิตะไปเป็นลูกของคุณแม่ชิซุกะ ชิซุกะไปเป็นลูกของคุณแม่ซาเนโอะ
อืม
และซาเนโอะก็ไปเป็นลูกของคุณแม่โนบิตะอ่าแบบนี้เป็นไงดีไหมล่ะฮะลองเปลี่ยนดู
เออก็ดีเหมือนกันนะพวกเราลองมาสลับคุณแม่กันดูสักพักหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
อืม บ้านจับคู่ครอบครัว แล้วก็เอารูปถ่ายที่จับคู่เอาไว้นะใส่ลงไปในบ้านจับคู่นี่ซะเลย อ่ะจับ เสร็จแล้วล่ะเอานะ
โอ้โห
อ่าใส่เข้าไปแล้ว อืม ทีนี้นะพวกเธอก็ลองกลับไปหาคุณแม่คนใหม่ที่จับคู่ใหม่เอาไว้ดูดิ
เข้าไปบ้านของชิซุกะแบบนี้ไม่เป็นไรแน่นะ
อืมไม่เป็นไรหรอกนะตอนนี้เขากลายเป็นคุณแม่ของนายไปแล้วนี่นะ อ่ะไปเลยไป ไปเข้าบ้านไปแล้วบอกกลับมาแล้วนี่เร็วเข้าเอาเอ้ย
คือคือคือแต่ว่า ว่าฉันเขินน่ะ
ไปสิเร็วๆเข้าก็บอกแล้วไงไม่เป็นไรเอาเข้าไปสักทีสิเร็วๆเข้าเข้าไปเลยนะเข้าไป
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะไม่เอาอ่ะ อ้าวทำอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะลูกเออขอโทษค่ะที่รบกวนเอ้ยตายจริงพูดอะไรแบบนั้นลูกบ้านตัวแท้ๆเลยนะเนี่ย
เออเอ้ย เออเออไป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 
เออคือว่าผม
อืมกลับมาแล้วเหรอลูกมีขนมอยู่ในตู้น่ะล้างมือแล้วไปทานซะนะ
เออ ครับ ก็เป็นคุณแม่ที่ใจดีเอานี่นาเจ้าโนบิตะก็พูดซะเวอร์เกินไปอ่ะ
โนบิตะครับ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  เออเมื่อกี้แม่ต้องขอโทษลูกด้วยนะจ๊ะ เอ้ยคือ เรื่องอะไรเหรอครับ ก็เรื่องที่แม่บังคับให้ลูกเล่นเปียโนไงล่ะลูกเออเออไม่เป็นไรหรอกครับเออช่างมันเถอะยังไงมันก็ไม่ใช่ผมอยู่แล้วอะ
เฉยๆอย่าบอกดิ
คุณแม่ของชิซุกะใจเดียวจะตายไปชิซุกะคิดมากไปเองละมั้งเนี่ย
เออลูกชิสุกะจะไม่ให้ค่าขนมนะ ขอบคุณมากค่ะตะกี้แม่ก็พูดแรงเกินไป ลูกอย่าโกรธแม่เลยนะจ๊ะลูกนะ เฮ้ย ซูเนโอะคุงอะ เขาว่าแม่ใจร้ายขนาดนั้นน่ะ อืมไม่เห็นจะจริงเลย
มีแต่ตุ๊กตาแฮะ
อ้าวก็ห้องของเด็กผู้หญิงนี่นะช่วยไม่ได้อะ
ไม่มีอะไรให้เล่นเลยเหรอเนี่ย นานทีช่วยงานบ้านสักหน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะเอาไหม ถูบ้านถูบ้านถูบ้านเร็ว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 ช่วยกัน
ดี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 ขยันขันแข็งฮ่าดีมากดีมากดีมาก
อือเดี๋ยวบ้านมันแทบเลย ฮ่าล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 าอ้า
อย่างนั้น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  เออ
นี่แน่
ถ้านายรู้จักทำแบบนี้ตั้งแต่แรกนะคงไม่โดนคุณแม่ดุบ่อยๆหรอก
เป็นไง เอ้ยของงั้นอะ ตึ๊ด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  โนบิตะนี่เป็นเด็กดีจริงๆเลยนะเออ สู้ตายว้ายว้าย ว้าย
ปะโถทำอะไรของนายอะเปียกไปหมดเลยเห็นไหมเล่า
เช็ดตัวให้แห้งแล้วใส่ชุดนี้นะลูกนะ ขอบคุณครับคุณแม่
อ๋อเอ้ยเอาชุดผู้หญิง
ย่า
เออ
โอ้ตายแล้วทำไมมีแต่ชุดผู้หญิงแล้วเนี่ยทำยังไงดีล่ะจ๊ะเนี่ย
โอ้ยลำบากจริงๆเลยนะ โอ้ย เป็นไงอะ สลับเปลี่ยนกันไปแล้วอะ
อืมก็
ยุ่งไปหมดเลยใช่ไหม
คุณแม่ของชิซุกะนะใจดีจะตายไปเธอพูดเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
คุณแม่ของซึเนโอะก็เหมือนกันนะ ใจดีมากๆเลย
แม่นายก็เหมือนกันนั่นแหละโนบิตะใจดีออก
อืมอืม
อื ม อืม
แม่ของพวกเราก็เป็นมนุษย์ปุถุชน
บางครั้งก็ต้องมีโกรธกันบ้างอะเนาะ
ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาเนอะแม่ไม่ได้เป็นพระเจ้าสักหน่อยดิ
ดีมากดีมากอืม
ยังไงฉันก็รักแม่ฉันคนเดียวแหละ
จริงด้วยเนาะ
อ่ะคิดอย่างนั้นก็ดีแล้วล่ะ ถ้างั้นนะเลิกสลับคุณแม่กันแค่นี้ละกัน
เออ
เออ
ไปกลับบ้านบ้านใครบ้านมัน
อืม ใช่ บ๊ายบาย
แน่ใจนะว่ากลับเป็นเหมือนเดิมแล้วอะ ฮะ
เออไม่เป็นไรหรอกนะเอารูปออกจากบ้านจับคู่เรียบร้อยแล้วล่ะ กลับมาแล้วครั
กลับมาแล้วคร บั
บ ฮะ
ไม่เห็นเหมือนเดิมสักหน่อยอะโดราเอมอน
เฮ้ย เอ้ย
วันนี้ลูกไปทำอะไรมานะโนบิตะถึงได้ไปลืมกางเกงในไว้ที่บ้านของชิซุกะจนคุณแม่ของชิซุกะเขาต้องมาคืนให้แบบนี้น่ะ
เออ
เออคือนั่นคือว่าคือผมอ่ะ
เออ ยุ่งเลย
เออโธ่